รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
พบกั
ะ
ะ
บสวย เฉียบ เนี้ยบ by Post TV นะคะ ทุกเช้าแบบนี้นะคะแปดโมงถึงเก้าโมงทางช่องหนึ่ง workpoint สดๆ กันเลยนะ
ใช
ค่ะ
คะ
่ค่ะ
มาอัปเดตเรื่องราวกับพวกเราสามคนนะคะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
วันนี้คือคนไทยเนี่ยชอบเรื่องนี้มากเลยคุณ
เรื่องอะไรคะ
เรื่องผี
โนเอ้ย
อุ๊ย โตมากับเรื่องนี้ค่ะ
เออนี่ เจ็ด วันจองเวรนะ ซีรีส์ทางช่องหนึ่ง workpoint ก็เพิ่งออกไปโอเรต
ใช่
ค่ะ
ติ้งดีมากนะคะเพราะ
ค่ะอืม
อืม
อะไร เพราะคนชอบแบบชอบถูกทำให้กลัว
เหมือนเป็นโรคจิตนิดๆนะคะ
จริงๆ คุณชอบไหมคุณจิ๊บคุณชอบดูหนังผีปะ
<chuckles> ไม่ชอบดูหนังผีแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีคนมาเล่าจะตั้งใจฟังมาก
จริงเหรอ
อ่
พูด
หนู
า
เลยว่าตอนเนี้ยหนัง
ก็ชอบดู
ชอบใช่ไหม
ชอบดู
จริงเหรอ
เออชอบถูกทำให้กลัว
แต่ว่าไม่กล้าเข้าห้องน้ำอีกเลยนะหลังจาก
เออ
เออ
ดูเสร็จ
เออทำไมมันต้องเป็นห้องน้ำด้วยไม่รู้นะกลัว ไม่อยากมองขึ้นบนเดี๋ยวจะมีคนแบบ
ใช
อะไรอย่างเงี้ยหล่อนตัวเองนะคะ
เออ
แต่วันนี้เราจะมาพูดเรื่องของโค้งร้อยศพที่รัชดา
แต่ว่า อืม
อ๋อที่เพิ่งเป็นข่าว
ค่ะ อุ๊ย
ใช
ไปเนาะ
่
อันนี้คือเป็นเรื่องเล่ามาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วว่าโคงร้อยศพอ่ะ
อันตรายที่สุดใช่แล้วนะคะ
อืม
คือที่เรื่องนี้มาเป็นเรื่องอีกครั้งหนึ่งก็เพราะว่าเมื่อประมาณวันที่สี่คือต้นปีเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
มีเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งที่เขาต่อต้านความเชื่องมงายเนี่ยนะคะ
อืมอืม
เขาเนี่ยไปเหมือนแบบเอาเท้าอะเอาลูกเท้าไปเหยียบม้าลาย ที่เขา
อุ้ย
ม้าลาย
ไปตั้งกันไว้ที่โค้งร้อยศพเออ
ม้าลายที่เขาเส้นไหว้อะพี่จิ๊บ
ใช่คือโค้งเนี่ยจะลงสะพานมาแล้วก็จะเป็นโค้งแล้วเขาบอกว่าจะเกิดอุบัติเหตุบ่อยมากคุณผู้ชมดังนั้นเนี่ยก็จะมีคนเอาของไปเส้นเป็นม้าลายเป็นไก่เป็นชุดสบายอะไรอย่างเงี้ยอยู่แถวนั้นเต็มไปหมด
ปัญหาคือจิ๊บอยากรู้ว่าใครเป็นคนบอกเขาว่าต้องเป็นม้าลายนะ หรือว่าที่เนี่ยจะต้องเป็นช้างเท่านั้นนะ หรือว่า
เออนั่นน่ะ
เออ
อะไรอย่าง
สิ
หรือเป็นตุ๊กตาเท่านั้นบางที่เนาะแต่ม้าลายนี่คือความหมายคืออะไรฉันอยากรู้หรือว่าอยากให้สร้างทางม้าลายตรงนั้นหรือ
เงี้ย ใช่
เขาเรียกอะไรศาลตา
อะไรพูด
เออ
ยายปะคะถ้าเป็นม้าลายไม่แน่ใจนะคะแต่เคยได้ยิน
ใช่ใช่เขามีศาลตายายตรงนั้นด้วยถูก
อ๋
อืม
ใช่ดังนั้นเนี่ยหลายๆคนก็เริ่มมีภาควิจารณ์ว่าอ้าวไปลบหลู่อย่างนี้ได้หรอเออ
อ อืม
อืมไม่กลัวหรออะไรอย่างนี้
หลายๆคนจะติดกับคำพูดที่ว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่
เราโตมากับคำนี้เลยว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่จริงๆนะ
เออ ใช่แล้วนะคะเขาบอกว่าที่แถวนี้เนี่ยเวลาคนขับรถผ่านตอนกลางคืนเนี่ย
อืม
ค่ะ
เขาบอกว่าบางทีเนี่ยจะเห็นเหมือนแบบคนเดินผ่าน
อุ๊ย
อื
หรือว่าเป็นแบบเหมือนเงาพาดผ่านถนนทำให้รถเสียหลักแล้วก็เป็นอุบัติเหตุตรงนั้นเนี่ยบ่อยมากๆเลยทีเดียวนะคะ
ม
โห
ก็เลย ล่าสุดค่ะก็มีการที่ไปเอาเดี๋ยวนะมีการที่สำนักงานเขตจตุจักรเนี่ย
ค่ะ
สั่งให้ไปเอาสิ่งสักการะเครื่องเส้นไหว้ใต้ต้นโพตรงโค้งร้อยศพทั้งหมดเนี่ยนะคะไปเก็บไว้ที่อื่น
อืม
โอ้ย้ายออกไป
โอ้ผู้คนแถวนั้นก็ตระหนกตกใจทำอย่างนี้ได้ยังไงนี่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เคารพบูชาคือนอกจากที่เขาบอกว่าจะมีเรื่องราวอุบัติเหตุเยอะแล้วเนี่ย ก็เป็นที่ขอหวยด้วยเช่น
อ๋อ
ขอหวย
กัน ที่ชาวบ้านแตกตื่นนี่คือเรื่องนี้
ขูดกันใหญ่เลย
เออ
นะแล้วจะไปขูดที่ไหนคะ
เรื่องนี้ อ่า
ก็อย่างเมื่อกี้ก็มีป้ายที่เขียนว่า
อุ๊ย
ม้าลายไม่มีที่ยืนแล้ว
<laughs> นี่สะพานลอยดู
นี่ นี่นี่ลามไปถึงสะพานลอยแล้ว
ลามไปถึงสะพาน
ค่ะ
นะคะ
ลอยค่ะเออในที่สุดนะคะก็มีหลวงพ่อวิทย์ค่ะจากสำนักสงฆ์ร่ม
อืม อ๋อ
เยอะมาก
โพธรรม
ค่ะ
ที่ตำบลเมืองกาญจนบุรีเนี่ยนะคะเดินทางเข้าดูตุ๊กตาม้าลายแล้วก็เครื่องเส้นไหว้ที่โคนต้นโพนะคะแล้วก็หน้าศาลอาญา
ค่ะ
จากนั้นหลวงพ่อวิทย์เนี่ยก็ขึ้นไปดูบนสะพานลอย
อืม
ที่มีคนวางตุ๊กตาม้าลายแก้บนเรียงรายเอาไว้นะคะจากนั้นก็ลงไปใช้มือเนี่ยจับไปที่ต้นโพแล้วก็อธิษฐานจิตสักพักหนึ่งแล้วก็กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลทางเจ้าหน้าที่เนี่ย
อืม อืม
ก็บอกคือร่วมกันบอกดวงวิญญาณว่าจะเอาดวงวิญญาณเนี่ยไปบรรจุ
ค่ะ
ในพระพุทธรูปเป็นบุญกุศลให้ดวงวิญญาณร่วมอนุโมทนาด้วยนะคะ
อืม
ซึ่งนายสุพิษไกรมากเป็นหัวหน้าฝ่ายรักษาความสะอาดและสวนสาธารณะเขตจตุจักรเนี่ยก็บอกว่ามีการขนย้ายเกิดขึ้นวัน
อืม
เสาร์ที่ สิบเจ็ด นี้นะคะเวลาประมาณ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีอ้าวเสาร์นี้แล้วนี่
เสาร์นี้เขาจะ
เสาร์นี้ค่ะ
เออ
ขนย้ายกันแล้วนะคะ
แล้วที่สำคัญจะมีคุณริวจิตสัมผัส
อืม
พิธีกรรายการคนอวดผีเนี่ยไปร่วมทำพิธีด้วยก่อนจะขนขึ้นรถบรรทุกทั้งหมดเลย
โอ้โห
นะคะ
อืม
คือจริงๆคำว่าโค้งร้อยศพมันก็เป็นเหมือนแค่ฉายาเนาะที่ชาวบ้านเขาเรียกกันขึ้นมาค่ะ
อืม
แล้วก็ถ้าถามว่าทำไมจุดนี้เนี่ยมันถึงได้มีอุบัติเหตุบ่อยครั้ง
อืม
ค่ะ
เขาบอกว่าจริงๆแล้วถ้ามองตามหลักวิทยาศาสตร์เนี่ย
ค่ะ
คือมันอาจจะเป็นไปได้ว่าถนนเส้นนี้เป็นถนนของเขตในเมือง
ค่ะ
อืม
ทีนี้เนี่ยเขาก็มีการออกแบบมาให้มีสี่เลนด้วยกัน
ค่ะ
ซึ่งสี่เลนเนี้ยก็จะรองรับความเร็วได้แค่ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ
อืม
อืม
ซึ่งจริงๆเนี่ยพอช่วงดึกไงคนก็ขับรถเร็ว แล้วก็มักจะหลุดโค้งแล้วเขาบอกว่ากระเด็นไปถึงอีกด้านหนึ่งของถนนเลยค่ะ
ใช่ อืมข้ามฝั่ง
โอ้
ข้ามเกาะ
ไปเลย
ย
ใช่แล้วโค้งนี้เนี่ยมันเป็นโค้งที่ค่อนข้างจะยาวถ้าใครสังเกตเนาะ
อืม
มันจะยาวแล้วมันจะไม่มี slope เหมือนเป็นจุดเอียงให้รถเกาะถนน
ค่ะ
มันไม่มีเทเหมือนสนาม
อืม
ใช่ค่ะ
แข่ง
อ่า
แล้วก็ไม่มีสัญญาณไฟเตือนด้วย
อืม
ใช
ก็เลยหลุด่โค้งไปชนต้นไม้อะไรอย่างนี้ก็เสียชีวิตเยอะ
อืม
หรืออีกอย่างหนึ่งเขาก็เชื่อกันว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าเส้นนั้นมันมีสถานเริงรมย์เยอะตอนกลางคืน
อืม
ใช่เส้นรัชดา
ก็อาจจะเกิดจาก การเมาหรือว่าประมาทด้วยอะไรอย่างนี้
ค่ะ
อืม
ใช่ไหมคะ ซึ่งจริงๆเนี่ย มีอีกความเชื่อหนึ่งด้วย
อะไรคะ
บอกว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นอะไรเลยเกี่ยวกับอาถรรพ์หรืออะไรทั้งสิ้น
อืม
เป็นแค่แบบกลอุบาย
ค่ะ อืม
ที่เขาทำขึ้นมาเพื่อหลอกคือสมัยก่อนตอนที่ศาลอาญากำลังสร้างใช่ไหมคะก็มีคนงาน
ค่ะ
อืม
คนงานเนี่ยจะชอบมักง่ายแล้วก็ไปปัสสาวะ
อืม
ที่ต้นโพตรงนั้นแล้วก็
อ๋
ค่ะ
เกิดกลิ่นเหม็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลย
อ
เออ
แบบว่าเฮ้ยยังไงดีงั้นจัดฉากเลยเอาผ้าไปผูกเอาอะไรเหมือนคนไทยไง
เล่นกับความเชื่อ
อ๋อ
ใช
ของ
ค่ะ
่
คน
แล้วคนก็ไม่กล้าไปปัสสาวะตรงนั้นอีก
เออ
แล้วก็กลายเป็นว่าเอ๊ะหรือว่าจะมีความเชื่ออีกอันหนึ่งว่าเป็นตัวตายตัวแทน
อ่าใช
อืมอะไรแบบ
่
คนนี้เกิดอุบัติเหตุแถวนี้บ่อยแสดงว่าต้องตัวตายตัวแทนแน่ๆเลยจุด
นี้ วิญญาณจะได้ไป
เออ
ซ้ำๆกัน
เกิด
ค่ะ
ใช่ค่ะก็เดี๋ยวเราไปดูค่ะความคิดเห็นของประชาชนชาวไทยทั้งหลายแหล่กันว่าเขาคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้เนาะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
พี่ก็ว่า มันก็ยังไงอ่ะก็แล้วแต่บุคคลนะนะว่าจะเชื่อหรือว่าไม่เชื่อแต่ส่วนตัวพี่เชื่อ
แล้วแต่คนนับถือก็ไม่ควรไปห้ามเขา ใช่ไหมครับ เดี๋ยวถ้าช่วงเวลา หวยออกเนี่ย ต้องมีคนไปขอเลขผมผมว่าต้องเป็นอย่างนั้นนะครับ เรามีคนถูกสักงวดหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเรามีมาเรื่อยๆ คนมากราบไหว้มาอะไร
โดยส่วนตัวก็ลึกๆก็ก็มีความเชื่ออยู่นะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ลบหลู่หรือว่า ไปฟันธงว่าเราควรจะ เชื่อมากเชื่อน้อยอะไร แต่ว่าตรงนั้นเราก็ให้ความสำคัญว่าน่าจะมีสิ่งที่ที่ ที่มีความเชื่อของคนทั่วไปอยู่ฮะ
คิดว่าเชื่อไหมผมผมก็เชื่อแต่ว่าบางทีที่เขาว่าไปจัดแล้วก็มีคนบอกว่าแบบออกมาร้องกันว่า เออ เดี๋ยวอย่างงู้นเดี๋ยวอย่างนี้ผมว่ามันบางทีแบบมันมากไปคนเรามันจะต้องแบบพอดีทั้งแบบว่าทางไสยศาสตร์ คือไสยศาสตร์มันพิสูจน์ไม่ได้แต่ว่ามันก็ต้องแบบว่าให้มันพอดีว่าความจริงกับไสยศาสตร์อะคือตรงไหนที่เรียกว่าพอดีถ้าทำอะไรไม่ได้เลยตรงอื่นมันก็ทำอะไรไม่ได้มันก็ได้แต่แค่ปล่อยทิ้งเอาไว้มันก็ไม่มีการปรับปรุงนะครับ
ก็เฉยๆนะคะไสยศาสตร์จริงๆก็ไม่ได้มีความเชื่ออยู่แล้วค่ะจริงๆขึ้นอยู่กับ สติคนขับรถมากกว่าค่ะว่าเออว่าเรามีสติดีไหมตอนขับขี่มากกว่าค่ะไม่เล่นโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ใช่เกี่ยวกับพวกไสยศาสตร์อะ
จริงแล้วเป็นคนที่เชื่อแต่ว่าเออไม่เชื่อมากแต่ว่าไม่ลบหลู่นะคะ แต่ว่าความคิดเห็นส่วนตัวคือน่าจะเป็นเอ่อคนคนขับคนขับขี่จราจรมากกว่าที่ต้องมีความเอ่อรอบคอบปลอดเอ่อไม่ประมาทนะคะ
อืม
นี่เป็นยังไงคะส่วนใหญ่ก็มีทั้งฝั่งที่เชื่อกับฝั่งที่คิด่ว่า
จ้า ใช
สติดีกว่าเนาะ
มันต้องเป็นเรื่อง
ใช่แล้ว
อืม
ของความประมาทเออเป็นเรื่องของสติ เอาอย่างนี้ดีกว่า เมื่อกี้ฟังเสียงของประชาชนไปแล้วนะคะ
ค่ะ
จิ๊บก็มีเอ่อเสียงจากทางฝั่งนักวิชาการบ้างดีกว่า มาเป็นทางวิทยาศาสตร์บ้างดีกว่าว่า
อืม
จ้ะ
เขามีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้นะคะ อย่างนายแพทย์ธนพงษ์จินวงศ์ค่ะ ผู้จัดการศูนย์วิชาการเพื่อความปลอดภัยทางถนนนะคะ ผู้เชี่ยวชาญด้านอุบัติเหตุท้องถนนนะคะ ก็ได้บอกเลยค่ะว่าทุกครั้งที่เกิดอุบัติเหตุบนถนน เรามักจะสรุปสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุว่าเป็นเรื่องของความประมาทค่ะ
ค่ะ
โดยมองว่าปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุบนโค้งร้อยศพได้เนี่ยนะคะ
อืม
หน้าศาลอาญาก็จะเป็นเรื่องของการที่รถเนี่ยขับเร็วเกินกว่าที่ถนนได้ถูกออกแบบเอาไว้เพราะว่าเมื่อกี้ไอด้าก็บอกแล้วนะคะว่าถนนเส้นนี้เขาสร้างไว้เป็นเส้นในเมือง
อืม ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ
วิ่งได้แค่ประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ แต่ว่าบางทีเนี่ยเราขับเกิน
อืม
เจ็ดสิบ ไป ความเขาเรียกได้ว่า stable ของรถที่จะเกาะติดถนนเนี่ยมันก็อาจจะน้อยลง
อืม
แล้วมันก็ทำให้รถเราเนี่ยเกิดเสียหลักอุบัติเหตุต่างๆได้ด้วย
ค่ะ
ก็อย่างเมื่อกี้สถิติเขาบอกว่าขับถึง
อืม
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ตรงนั้นน่ะ
ร้อยเจ็ด
กับโค้งนั้นใช่ค่ะ
นะ
ใช่ เพราะฉะนั้นแล้ว
มีหน้า
มันก็เป็นเรื่องง่ายเลยที่จะเกิด
อืม
เออ
อุบัติเหตุได้ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยไม่ปฏิบัติตามกฎนะคะเขาก็เลยได้บอกด้วยค่ะว่าวิธีนะคะที่ง่ายที่สุดในการแก้ปัญหาโค้งร้อยศพนี้นะคะ มีอยู่ ห้า วิธีด้วยกันค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ นั่นก็คือป้ายเตือน ป้าย
ค่ะ
อืม
ไฟแวบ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 ว่านี่นะคะโปรดใช้โปรดระมัดระวังนะคะหรือว่าลดความเร็วลงอย่างที่สองก็คือ marking ค่ะเวลาเราขับรถเราจะต้องเคยเห็นนะคะที่เขาเขียนไว้ตรงพื้นถนนเลยว่าลดความเร็วอย่างนี้
อืม
ค่ะ
นะคะรวมถึงอย่างที่สามค่ะเตือนด้วยลูกระนาดอันนี้ได้ผลนะเพราะว่าบนทางด่วนเวลาที่เราขับเร็วๆแล้ว
มันก็ต้องชะลอเนาะ
ค่ะ
เรารู้สึกว่ารถเรากรึกกรึกกรึกเอ๊ะอะไรเราก็จะช้าลงทันที
อืม ค่ะ
หรือว่าต่อมานะคะบีบถนนให้แคบลงค่ะหรือว่าตีเส้นช่องทางนะคะเป็นสัญลักษณ์เตือนค่ะเพราะว่าเวลาที่เราขับมาถนนโล่งๆทางกว้างๆเราก็จะขับเร็วได้
ค่ะ
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดอะไรที่มันเป็นตอกๆซอกๆซอยๆแคบๆบีบๆเราก็จะช้าลงมันก็เป็นเหมือนืกลยุทธ์ที่ทำให้คนขับขับช้าลงนะคะรวมถึงอย่างสุดท้ายค่ะอันนี้เพิ่งมีความรู้ใหม่เหมือนกันขอบคุณสำหรับข้อมูลนี้เลยนะคะเขาบอกว่า
อ ม ค่ะ จ้ะ
เพ้นสีทึบ
อืม
ลงบนพื้นถนนค่ะเพราะว่าสีทึบเนี่ยนะคะจะช่วยให้รถเนี่ยยึดติดกับถนนได้ดีขึ้นรวมถึงนะ
อืม
อืม
คะทำให้หลอกคนขับได้ด้วยว่าถนนจะแคบลง
อืม
ให้ชะลอความเร็ว
อืม เหมือน
อ๋อ
อืม
ตีกรอบให้อะเนาะ
ถูกต้อง
คือสีทึบนี่ทำให้ยึดกับถนนล้อยึดกับถนนได้ดีขึ้น
ใช
อ่
รอยยึดก็เป็นคืวามรู้ใหม่เหมือนกันก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะ
ม ค่ะ
แล้วก็อันนี้วันนี้ที่พูดกันเรื่องนี้ก็อยากจะให้ทุกคนที่ได้ดูอยู่ตอนนี้ค่ะลองคิดดูนะคะเพราะว่าความเชื่อของคนเราเนี่ยก็เปรียบเสมือนหนทางหนึ่งเหมือนกันในการตัดสินเป็น
อืม ค่ะ
อืม
เกณฑ์การวัดในสังคมค่ะว่าอะไรคือถูกอะไรคือผิดนะคะแต่ทุกวันนี้เนี่ยต่อให้โลกหมุนเร็วขนาดไหนนะคะความเชื่อหรือว่าพื้นเพเดิมของเราก็ไม่เคยเปลี่ยนไป
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วนะคะบางทีไสยศาสตร์กับวิทยาศาสตร์เนี่ยลองดูค่ะว่าอะไรคือจุดตรงกลางที่มันสามารถมาบรรจบกันได้
ค่ะใช่
อืม
อืม
แล้วคือความเชื่อเรื่องเหนือธรรมชาติเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ควบคุมไม่ได้ เราไม่รู้
ถูกต้อง
ค่ะ
มีจริงไม่จริง แต่สิ่งหนึ่งที่ควบคุมได้ก็คือตัวเราเอง ขับรถอย่างมีสติ
ใช่
คือเมาแล้วอย่าขับ แล้วก็อย่าขับให้เร็วเกินไป
อืม
เท่านี้เองก็จะปลอดภัยทั้งตัวคุณ
อืม
แล้วก็เพื่อนๆที่ร่วมการจราจรด้วยนะคะ
ใช่
ใช่
อ่ะเดี๋ยว
แล้วค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้พักกันสักแป๊บหนึ่งช่วงหน้าเรากลับมามีเทคนิคในการกินอย่างไร
ค่ะ
คือพัฒนา
อืม
วิสัยการกินของเราให้ดีขึ้นนะคะ พักสักครู่ค่ะ
ปวดหัวเป็นไข้เลือกซาร่า